อยากหน้าสวย หน้าใส หน้าฉ่ำวาว เหมือนสาวเกาหลี อยากเป็นเกิร์ลมุนยอง แต่มีงบแค่หลักสิบ ทำยังไงดีนะ วันนี้ลูกจันมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับลูกจันอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกจันมาในลุคแบบแบบน้อยๆน้อยแต่มากนะคะผิวฉ่ำวาวแบบนี้นะคะ เพราะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องทำยังไงให้หน้าฉ่ำเงาฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี ด้วยงบเพียงหลักสิบเท่านั้น วันนี้นะคะ ลูกจันมีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะ ยังไงก็อย่ารอช้านะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่เลยค่ะชดา เคล็ดไม่ลับของลูกจันนะคะ คือสองตัวนี้เลยทุกคนคือบอกเลยว่าราคานะคะหลักสิบซื้อทั้งสองแบบทั้งเซตนี้ก็ยังอยู่ที่หลักสิบนะคะ ถูกและดีของจริงเลยทุกคน และนี่นะคะคือ Royal Beauty Gluta Collagen Soap นะคะ หรือเรียกกันว่าสบู่กลูต้ากระจ่างใสอมชมพูนะคะ บอกเลยว่า two in one ทุกคนคือผิวสะอาดแล้วก็อมชมพูด้วย ใช้อันนี้ล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ต้องใช้ตัวนี้ต่อนะคะ เป็นกลูต้า collagen นะคะ white serum ค่ะ คือตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวเนี่ยฉ่ำวาวเป็นสาวเกาหลีแน่นอน ใช้ได้เช้าเย็นนะคะ ก็คือใช้คู่กันเนี่ยจะดีงามมากนะคะ ผิวก็จะเป๊ะปังนะคะ แล้วก็ฉ่ำวาวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้น คือบอกเลยว่าการที่จะมีผิวเรียบเนียนและสุขภาพดีเนี่ยใช้สองตัวนี้ก็คือเอาอยู่แล้ว แล้วราคาบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะ ตัวนี้นะคะราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนตัว serum ซองเนี้ยราคาเพียง สามสิบเก้า บาทเท่านั้น วันนี้นะคะลูกจันจะมาใช้ให้ทุกคนดูว่าปกติเนี่ยลูกจันใช้เซตนี้ยังไงนะคะ แล้วทำยังไงให้มีผิวแบบเหมือนลูกจันแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าง่ายมากทำตามกันได้เลยค่ะ สวัสดี เราเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะลูกจันอยู่ในห้องน้ำนะคะ เราวาร์ปกันมานะคะ ตอนนี้นะคะลูกจันกำลังจะล้างหน้าด้วยตัว Royal Beauty Gluta Collagen Soap นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสบู่กลีเซอรีนทุกคน คือมีสีขาวนวลกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็เนื้อฟองเนี่ยฟูนุ่มละมุนมาก ชำระล้างผิวได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดนะเขาเข้มข้นมากด้วยกลูตาไทโอน วิตามิน บี สาม collagen และเซรามายนะคะ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอมชมพูนะคะ ลดเลือนจุดด่างดำ รอยสิว ผิวหมองคล้ำต่างๆนะคะ นอกจากนั้นผิวเนี่ยยังจะกระชับเนียนนุ่ม แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวด้วย ทำให้ผิวไม่แห้งตึงนะคะ อ่อนโยนไม่เกิดการระคายเคืองอย่างแน่นอน สะอาดล้ำลึกนะคะ ผิวไม่เอียด คือครบมากทุกคน หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ กลูต้าคอลลาเจน white serum นะคะ คือเป็น serum ทู in วัน เลย เข้มข้นด้วยกลูต้าไทโอนและ collagen นะคะ เป็นเนื้อมุก ป่านแล้วเป็นสีชมพูวิ้ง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 เลยนะคะทุกคน บางเบามากแล้วก็ซึมซับง่ายนะคะ บำรุงให้ผิวใสอมชมพู ชุ่มชื้น แล้วก็กระชับเรียบเนียนด้วยนะคะ รูขุมขนเนี่ยก็จะกระชับมากขึ้น มีออร่าบำรุงผิวหน้าเช้าเย็นนะ ผิวก็จะแบบฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลย โกมุนยอง โกมุนยองเหลือแค่นิดเดียวก็จะเป็นโกมุนยองแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนบอกแล้วว่าการมีผิวใสแบบนี้เนี่ยง่ายมากแล้วหลักสิบก็คือเอาอยู่นะคะ ยังไงก็ไปหาซื้อกันเยอะๆนะแล้วเดี๋ยวลูกจันนะคะจะใส่วิธีการสั่งซื้อแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะคะไว้ตรงนี้เลย ยังไงนะคะใช้แล้วชอบใช้แล้วโดนใช้แล้วเป็นโกบุญยอง ยังไงก็อัปเดตให้ลูกจันฟังด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ วันนี้ลูกจันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย